นายอำเภอประดิษฐ์ศรีประสิทธิ์นะคะนายอำเภออาสามารถท่านผู้นี้มีหัวใจเกินร้อยค่ะ นายประดิษฐ์ศรีประสิทธิ์นะคะนายอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทำงานในพื้นที่ด้วยการลุยไปข้างหน้าเคียงบ่าเคียงไหลกับส่วนราชการพ่อค้าประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านแกนนำกลุ่มเกษตรกรองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนกว่า สิบ ตำบล สิบเอ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนึ่งร้อยสามสิบแปด หมู่บ้านค่ะและสิ่งที่สำคัญนะคะก็คือปากท้องของประชาชนน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสู่ครัวเรือนเกษตรกรจนได้รับฉายานักปกครองหัวใจเกินร้อยค่ะวันนี้นะคะในอำเภออาสามารถนำคณะสื่อมวลชนลงแปลงไรนาสวนผสมตามแนวพระราชดำริแปลงโครงการเรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริของนายหนูทัศน์คำแพงบ้านเลขที่ สองศูนย์เก้า หมู่ที่ สี่ บ้านสำราญตำบลอาสามารถอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ นายอำเภอลงแปลงไร่นาสวนผสมอย่างมีความสุขนะคะเพราะว่าแปลงไร่นาสวนผสมของนายหนูทัศน์คำแพงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นแปลงชนะเลิศการประกวดเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพไร่นาสวนผสมระดับประเทศค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรมีข้าวพืชสัตว์ประมงที่สมบูรณ์นะคะมีรายได้รายวันรายสัปดาห์รายเดือนและรายปีค่ะจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะบัญชีครัวเรือนมีรายได้ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทแบบอย่างของนายอำเภอแห่งเมืองเกินร้อยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนักปกครองหัวใจเกินร้อยนะคะพร้อมยืนยันว่าความผาสุกของประชาชนคือผลกำไรของการลงทุนของการทำงานของข้าราชการค่ะในปัจจุบันนี้นะคะใครที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตนะคะครอบครัวนั้นก็จะมีความสุขค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะตรวจราชการในพื้นที่ลุ่มน้ำลำพลับพลาค่ะและในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นะคะพร้อมด้วยเปิดสะพานร่วมใจไผ่ขลาดงครั่งใหญ่ค่ะ พณท่านศักดาคงเพชรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการเปิดสะพานร่วมใจไผ่ขลาตำบลดงครั่งใหญ่ในพื้นที่ตำบลดงครั่งใหญ่ตำบลดงครั่งน้อยตำบลกำแพงตำบลทุ่งก้องอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดและตำบลไผ่ขลาตำบลหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ในตำบลดงครั่งใหญ่ประกอบด้วย สิบสาม หมู่บ้าน สภาพพื้นที่เป็นที่ราบสำหรับที่ดอนเป็นที่อยู่อาศัย ป่าไม้จะอยู่ทางตอนเหนือของตำบล ลำน้ำพลับพลานับว่าเป็นเส้นเลือดหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในลุ่มน้ำลำพลับพลา ซึ่งลำพลับพลามีต้นกำเนิดจากจังหวัดนครราชสีมา ไหลผ่านอำเภอปทุมรัฐ อำเภอเกษตรวิสัย และอำเภอสุวรรณภูมิซึ่งเป็นแนวแบ่งเขตจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดร้อยเอ็ด จากสภาพปัญหาที่ลำพลับพลาเป็นคลองน้ำที่มีขนาดใหญ่ แต่ตัวลำคลองที่เก็บกักน้ำยังมีขนาดแคบ ในช่วงฤดูแล้ง น้ำในลำพลับพลามีปริมาณน้อย น้ำไม่เพียงพอต่อการเกษตร และน้ำท่วมพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนซึ่งในปีที่ผ่านมาได้เกิดน้ำท่วมไร่นาของเกษตรกร ทำให้พืชผลทางการเกษตรของประชาชนเสียหายเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังท่วมบ้านเรือนของประชาชนเป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง ซึ่งจากปัญหาดังกล่าวควรได้รับการแก้ไขเป็นการเร่งด่วน คือการขุดลอกลำพลับพลาตลอดทั้งสายให้มีความกล้าให้มีความกว้างและลึกขึ้นเพื่อให้น้ำสามารถระบายสู่แม่น้ำมูลได้อย่างรวดเร็ว แต่เนื่องจากข้อจำกัดของงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลดงครั่งใหญ่ จึงขอส่งโครงการขุดลอกลำพลับพลา จากตำบลทุ่งทองถึงตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สะพานร่วมใจไผ่ขลาดงครั่งใหญ่มีพื้นที่ติดต่อกันระหว่างบ้านแจ่มอารมณ์ตำบลดงครั่งใหญ่ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดและบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลไพรขลา อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ งบประมาณในการก่อสร้างเป็นของทางหลวงชนบทจังหวัดสุรินทร์ งบประมาณจำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ขนาดของสะพานมีความกว้าง เก้า เมตร ยาว หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งได้ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา และแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าตลอดการก่อสร้างประชาชนชาวไผ่ขลาและชาวดงคลั่งใหญ่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันและให้ความร่วมมือในการก่อสร้างสะพานเป็นอย่างดีค่ะ ค่ะเป็นข่าวที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่ลุ่มน้ำลำพลับพลาค่ะพร้อมเปิดสะพานร่วมใจไผ่ขลาดงครั่งใหญ่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะเป็นเรื่องราวของการศึกษาหาความรู้ค่ะพิธีเปิดโครงการจัดอบรมเวทีเสวนาหาความต้องการการเรียนรู้อาชีพค่ะ วันนี้นะคะที่กศน.อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะได้มีพิธีเปิดโครงการจัดอบรมเวทีเสวนาหาความต้องการการเรียนรู้อาชีพ ทางด้านนางสาวประตินันสติวงศ์นะคะผู้อำนวยการกศน.จังหวัดร้อยเอ็ดได้กล่าวว่า สืบเนื่องจากโครงการกศน.อำเภอโพชัยได้รับการสนับสนุนงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากพระท่านศักดาคงเพชรให้ดำเนินงานโครงการจัดอบรมเวทีเสวนาหาความต้องการการเรียนรู้อาชีพเพื่อการมีงานทำของกศน.อำเภอโพชัยนะคะซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลค่ะในวันนี้นะคะเป็นการเพื่อให้ประชาชนของอำเภอโพชัยเกิดการเรียนรู้ได้แสดงความคิดเห็นและเสนอความต้องการการเรียนรู้อาชีพโดยผ่านกระบวนการเวทีเสวนาอาชีพค่ะและเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนชาวอำเภอโพชัยได้เกิดการเรียนรู้อาชีพจากครูวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ประกอบการที่ประสบผลสำเร็จด้านอาชีพโดยตรงค่ะรวมไปถึงการส่งเสริมให้ประชาชนอำเภอโพชัยได้รับการพัฒนาด้านอาชีพที่หลากหลายนะคะเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ค่ะและที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะสามารถนำความรู้ด้านอาชีพไปเทียบโอนการเรียนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการจบป หก เรียนม หก จบการศึกษาภายใน แปด เดือนอย่างมีคุณภาพค่ะเพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอโพชัยนะคะเลือกอาชีพตามความสนใจนะคะตามความต้องการจนสามารถนำไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองครอบครัวให้มีรายได้ที่มั่นคงสามารถหลุดพ้นจากความยากจนค่ะ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้นะคะได้มีการกำหนดกิจกรรมไว้สี่ส่วนค่ะซึ่งเป็นการฟังบรรยายพิเศษนะคะรวมไปถึงการเปิดเวทีเสวนาหาความต้องการการเรียนรู้อาชีพโดยผู้ประสบความสำเร็จด้านอาชีพภูมิปัญญาท้องถิ่นกลุ่มอาชีพกลุ่มสตรีและที่ปรึกษาทางการลงทุนค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ารับการอบรมในวันนี้นะคะประกอบไปด้วยประชาชนและผู้ที่สนใจในด้านอาชีพจากเก้าตำบลค่ะตำบลละแปดสิบคนนะคะรวมผู้ที่เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นเจ็ดร้อยยี่สิบคนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในปัจจุบันนี้นะคะการศึกษาหาความรู้ก็ถือได้ว่าเป็นแสงเทียนเป็นแสงสว่างในการดำรงชีวิตค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะมีความรู้นะคะอยากจะเรียนเพื่อเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและก็ครอบครัวนะคะสามารถที่จะติดต่อได้ที่ศูนย์การศึกษานอกระบบและก็ศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัยได้ทุกพื้นที่ค่ะนั่นก็เป็นข่าวของรายการข่าวรอบบ้านผ่านเมืองนะคะโดยทีมข่าวรอบบ้านผ่านเมืองค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะร่วมนะคะให้ทีมข่าวของเรานะคะเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ข่าวของท่านนะคะหรือว่าจะติชมรายการค่ะสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด แปด สอง ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันพัทยาเชื้อคำพร้อมด้วยทีมข่าวต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ